bingway เครื่องทำบิงซูอัตโนมัติอันดับ 1 Number 1 บิงซู Solution วันนี้เราจะมาพูดถึงตัว Rolling กันค่ะ ตัว Rolling ของเรานะคะจะมีขนาดอยู่ที่ 9 เซนติเมตรค่ะ ซึ่งเป็นขนาดที่พอดีต่อ 1 เสิร์ฟที่ลูกค้าต้องการค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะทำให้ภาชนะที่เราใช้เนี่ยไม่ต้องใช้ภาชนะที่ใหญ่จนเกินไปค่ะ ถ้าเราใช้ภาชนะที่ไม่พอดีกับตัว rolling นะคะ บางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้ตัวเกล็ดบิงซูหล่นลงมานะคะ แล้วทำให้เราเสียตัวเกล็ดไปเปล่าๆค่ะ ภายในตัว rolling ของเรานะคะ วัสดุจะทำจากตัว copper ค่ะ ซึ่งตรงนี้จะมีผลต่อการทำความเย็นได้เร็วขึ้นค่ะ bingway เครื่องทำบิงซูอัตโนมัติอันดับ 1 Number 1 บิงซู Solution เลือกเครื่องทำบิงซูต้อง bingway นะคะ เหล็กหรืออลูมิเนียมสักอย่างนั่นแหละ
ไปเจาะโรลิงโรลิง โอเคอยู่แล้ว พูดปิดได้เลยนะ พูดปิดไปได้เลยแล้วก็ทำไปด้วย
ปิดยังไงดีพี่
สโลแกนเลยบิงซู number one บิง bingway บิง number one บิงซู
บิงเวน
solution ถ้าเลือกเครื่องทำบิงซูต้องเลือก bingway
พูดคล้ายๆเมื่อกี้ใช่ไหมไอคลิปเมื่อกี้อ่ะ
ได้ ใส่ถอยมาครับกว้างจ้ะ
ถอยไป
ระวังอะไร
เครื่องทำบิงซูเอาใหม่ต้อง bingway ก่อน bingway เครื่องทำบิงซูอัตโนมัติอันดับ 1 Number one บิงซู solution ถ้าเลือกเครื่องทำบิงซูต้อง bingway นะคะ
ชี้ไปตรงนู้นหน่อยชี้ไป ขอตอนท้ายถ้าเลือกเครื่องทำบิงซู 4 3 2
อ่ะ ถ้าเลือกเครื่องทำบิงซูต้องบิงซู เลือกเครื่องทำบิงซูต้อง bingway นะคะ
นะครับเรียบร้อยจ้า โอเค insert จ้า เนี่ยสี่คลิปเนี่ยคล่องแล้วเนี่ยเห็นไหม
มันต้องเอาเป็นเหมือนตอนที่ คือถ้า